ถามแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันก็ได้ถึกถึกแดดถึกถึกแดดในโคตรพองเลยโอ้นี่แบบจะเรื่องแสง เนตบอกเลยว่าใครที่ไปนินทาว่าเนตฉีดผิวขาวนะคะ ล้มเลิกความคิดนั้นซะ เนตก็ว่าติดปากว่าเนตไม่ได้ฉีดผิวขาว และไม่ได้โบบีบีพร้อม เราจะ ฮุกให้ดูเลยก็ได้นะแต่เราไม่มีอะไรมาฮุกให้ดู ทาหน้าไม่ได้ ทาหน้าไม่ได้ครีมนี่เป็นครีมเฉพาะผิวคนท้องก็ใช้ได้นะ อันนี้เนี่ยไม่ได้จกตาผู้ใดเลยเนี่ยเนสิเนสิแนะนำนี่คือการแนะนำบอกต่อซื่อๆเออถ้าอยากใส่ก็ไปลองหาใส่เบิ้งเนี่ยก็บอกว่าอุดหนุนของแท้ซื้อที่ตัวแทนซื้อกับคนที่เขามีบัตรตัวแทน เนี่ยกับเป็นแค่พรีเซนเตอร์เขาเนี่ยบ่ได้เป็นคนขายเนาะใครเนี่ยขายเองนี่ด้วยแล้ว นั่นใส่ตั้งแต่แบรนด์ยังบ่ดังกันนั่นบอกว่าใส่เป็นโรงงานแล้ว ก็จะขาวขนาดนี้ใช่ เนี่ยก็เคยดำคือกันเมื่อไรบ่เคยดำเลยดำแบบบุญเดำแบบสกปรกอันนี้เคยดำเนี่ยพี่ชัยยูเขาจริงนี่ อันนี้คือ ไม่ได้มีหน้าม้ามาคอมเมนต์บอกต่อเลยนะมีทุกคนที่ใส่อีหลีเขาจะมาบอกว่าใช้ดียังไงมันดีหรือบ่ดียังสินะ